นิทานเรื่องกบสองตัวในบึงบัว ณ บึงบัวกว้างใหญ่ที่เคยเป็นบ้านของเหล่าสัตว์น้ำมากมาย ทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนจะเปลี่ยนไป เมื่อฤดูแล้งมาเยือน น้ำในบึงเริ่มลดลงเรื่อยๆ ดอกบัวที่เคยเบ่งบาน เริ่มเหี่ยวเฉา และพื้นโคลนเริ่มแตกระแหง กลางบึงนั้นมีเจ้ากบสองตัวเพื่อนรัก กระโปกและกระเปาะ อาศัยอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เล็ก กระโปกกระโดดไปมาอย่างร้อนรน มันมองดูน้ำที่เหลือน้อยลงทุกที ด้วยความกังวล เราจะทำยังไงดี น้ำแห้งหมดแล้ว ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่อีกต่อไป กระโปกร้องลั่น กระเปาะที่ยืนอยู่บนใบบัวใหญ่ยังคงสงบนิ่ง มันพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบๆ ใจเย็นหน่อยกระโปก เราต้องคิดก่อนว่าจะทำยังไงต่อไป ไม่ใช่กระโดดไปเรื่อยๆแบบไม่มีแผน ฉันว่าเราควรออกไปหาบึงใหม่ที่มีน้ำมากกว่านี้ กระโปกพูดพลางกระโดดขึ้นลงด้วยความกระตือรือร้น ตกลง เราจะออกเดินทาง แต่ต้องคิดให้รอบคอบอย่าใจร้อนเกินไป กระเปาะกล่าว ทั้งสองตกลงกัน และเริ่มออกเดินทางจากบึงที่เคยเป็นบ้านด้วยหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความหวัง การเดินทางของกบทั้งสองไม่ใช่เรื่องง่าย ดวงอาทิตย์ร้อนแรงแผ่เผา ผืนดินแห้งแล้งเต็มไปด้วยก้อนหินและหลุมโคลน แต่ทั้งสองยังคงกระโดดไปข้างหน้าด้วยกำลังใจที่ไม่ย่อท้อ นายคิดว่าเราจะเจอบึงที่ดีกว่าที่เก่าไหม กะโปกถามด้วยน้ำเสียงกังวล แน่นอน ถ้าเรามีความอดทนเราจะเจอที่ที่เหมาะสม กระเปาะตอบ ระหว่างทาง พวกมันพบกับเต่าตัวหนึ่งที่กำลังคลานอย่างเชื่องช้า สวัสดีเจ้ากบทั้งสอง เจ้ากำลังจะไปไหนกันหรือ เต่าถาม เรากำลังหาบึงใหม่ที่มีน้ำมากกว่านี้ กะโปกตอบทันที ข้างหน้ามีบ่อใหญ่น้ำเยอะ แต่ข้าขอเตือนนะ น้ำที่นั่นมีกลิ่นเหม็นแปลกๆ ข้าไม่กล้าเข้าไป เต่าเตือน น้ำเยอะก็น่าจะดีนี่ ไปดูกันเถอะ กะโปกร้องด้วยความตื่นเต้น ค่อยๆดูก่อน กระปอกกล่าวเตือนแต่กะโปกก็ไม่สนใจ เมื่อมาถึงบ่อที่เต่าพูดถึง ทั้งสองพบว่าบ่อนั้นใหญ่โตจริงๆ น้ำในบ่อดูนิ่งสนิท จนเป็นประกาย แต่อีกด้านหนึ่งก็มีกลิ่นเหม็นจางๆลอยขึ้นมา นี่แหละบ่อที่เราต้องการ นายไม่เห็นเหรอว่าน้ำมันเยอะขนาดไหน กะโปกพูดพลางกระโดดเข้าใกล้ขอบบ่อ แต่กลิ่นน้ำมันเหม็นแปลกๆนะ ฉันว่ามันไม่น่าไว้ใจ กระเปาะเตือนด้วยความระวัง กะโปกไม่ฟังคำเตือนมันกระโดดลงไปในบ่อทันที ทันใดนั้นน้ำที่ดูสงบนิ่งก็เริ่มเคลื่อนไหว สิ่งที่อยู่ใต้ผืนน้ำคือกลุ่มปลากินเนื้อที่ซ่อนตัวอยู่ ช่วยด้วย ฉันติดอยู่ในนี้ กะโปกตะโกนด้วยความหวาดกลัว กระเปาะบนขอบบ่อรีบคิดหาทางช่วยเพื่อนอย่างรวดเร็ว มันมองไปรอบๆและเห็นใบไม้ใหญ่ตกอยู่บนพื้นดิน จับใบไม้นี่ไว้ กระเปาะตะโกนพลางโยนใบไม้ไปให้กระโปก กระโปกจับใบไม้แน่น กระเปาะใช้กำลังทั้งหมดดึงเพื่อนขึ้นมา ด้วยความพยายาม ทันทีที่กระโปกขึ้นมาบนบ่อ ปลากินเนื้อก็พุ่งขึ้นมาแต่พลาดเป้า มันมองกบทั้งสองด้วยความหงุดหงิดก่อนจะหายกลับลงไปในน้ำ ฉันไม่น่ากระโดดลงไปเลย นายเตือนฉันแล้ว แต่ฉันไม่ฟัง กระโปกกล่าวด้วยความสำนึกผิด ครั้งหน้าต้องคิดให้รอบคอบกว่านี้นะ กระเปาะกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน หลังจากบทเรียนครั้งใหญ่ กระโปกและกระเปาะเดินทางต่ออย่างระมัดระวัง จนในที่สุดพวกมันก็เจอบึงใหม่ที่กว้างใหญ่ น้ำใสสะอาด และเต็มไปด้วยดอกบัวเบ่งบาน บึงนี้เหมาะกับพวกเราแน่นอน กระเปาะกล่าวด้วยรอยยิ้ม ใช่ นายพูดถูก เราควรตรวจสอบให้แน่ใจก่อนทุกครั้ง กระโปกกล่าวด้วยความมั่นใจ ตั้งแต่นั้นมา ทั้งสองอาศัยอยู่ในบึงใหม่อย่างมีความสุข และกระโปกก็กลายเป็นกบที่รอบคอบมากขึ้น
ถ้าชอบนิทานสนุกสนุกภาพสวยๆก่อนนอนอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดนิทานเรื่องใหม่ที่จะมาสร้างความสุขให้ทุกค่ำคืนนะคะ